เอ้ยมันก็ไปปัดกันมาข้างหลังอ่ะ มันปัดกันมาคู่กัน เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม
โอ๊ยเอาแล้วชนชนชนติ้มติ้มเบรก
เต็ม
โอ๊ยเอาแล้วชนชนชนติ้มติ้มเบรก
เต็มเบคอนเบคอน
เอาไม่เบรกชะลอไม่
โอ้โห
พาคนอื่นเขาเดือดร้อนอีก
เบาอีพีพาร์ทเราก็เข้าช่องอีพี
พาให้คนข้างหน้าเราเดือดร้อนเนาะ
ใช่
เขาไม่รู้เรื่องเลย
อ่ะ เอ้ยมันก็ไปปัดกันมาข้างหลังอ่ะ มันปัดกันมาคู่กัน เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม
โอ๊ยเอาแล้วชนชนชนติ้มติ้มเบรก
เต็ม
โอ๊ยเอาแล้วชนชนชนติ้มติ้มเบรก
เต็มเบคอนเบคอน
เอาไม่เบรกชะลอไม่
โอ้โห
พาคนอื่นเขาเดือดร้อนอีก
เบาอีพีพาร์ทเราก็เข้าช่องอีพี
พาให้คนข้างหน้าเราเดือดร้อนเนาะ
ใช่
เขาไม่รู้เรื่องเลย
อ่ะ